สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวถุงนอน naturehike Sleep Bag LW 180 กันนะคะ อันนี้จะเป็นสี ออกเขียวๆ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ มีป้าย ถุงนอนแนวอันตราย ขนาดประมาณนี้ น้ำหนักนะคะ 680 กรัม แต่ชั่งจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ 690 กรัมนะคะ comfort อยู่ประมาณ 15 องศา นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้มันเล็กลงไปกว่าเดิม เชือกนะคะ มันจะเป็น ด้วยกัน เส้นนี้ จะมาด้วยกันกับเส้นนี้ ถ้าเราดึงอันนี้มากเกินไป ตรงนี้ก็จะดึงยากนะคะ ทำให้มัน balance กันนะ อันนี้บีบได้เล็กที่สุด ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเล็กอยู่นะคะ เวลาเปิดต้องเอา เชือก ที่เรารัดมันให้มันเล็กเนี่ยเอาออกก่อน ค่อนข้างแน่นเลย น่าจะเก็บยาก เนื้อสัมผัส ถือว่าดีอยู่นะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ ไซส์ L จะอยู่ที่ 190 คูณ 75 เซนติเมตรนะคะ นี่จะเป็นซิป ตีนตุ๊กแกค่อนข้างดีเลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้างใน จริงๆเนี่ยที่เหลือเฟือเลยนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ถือว่าอุ่นนะ ตอนนี้ร้อนมาก ถือว่าเบานะคะ ในราคาไม่เกิน 1,000 บาท เรานะคะได้มาในราคาประมาณ 499 บาท ไม่รวมส่งนะ สำหรับตัวนี้นะคะ ไม่มีถุงคลุมหัวให้นะ ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงๆ ไม่ใช่มัมมี่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย